ฝั่งมอญหรือพม่าได้ข่าวว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาสวรรคต ซึ่งได้มีสมเด็จพระนเรศวรขึ้นครองราชย์ต่อ ทางฝั่งของพระเจ้านันทบุเรงได้คิดว่าอาจจะมีการแย่งชิงพระราชสมบัติระหว่างสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรส จึงได้นำทัพมาเตรียม หากว่ามีเหตุการณ์ไม่สงบจะได้โจมตีอยุธยา โดยได้มีบัญชาให้พระมหาอุปราชาและพระมหาเจ้านครเชียงใหม่มาเตรียมทัพทั้งสิ้นห้าแสนคน แต่พระมหาอุปราชาได้ทูลว่าพระองค์กำลังมีเคราะห์ถึงตายตามที่โหรได้ทำนายเอาไว้ พระเจ้านันทบุเรงได้พูดประชดเพื่อให้เกิดมานะว่า หากมีความหวาดกลัวต่อเคราะห์ให้นำผ้าหญิงมาสวมใส่ พระมหาอุปราชารู้สึกอับอายเหล่าขุนนาง จึงกราบลาพระเจ้านันทบุเรงและเกณฑ์ทหารไปรบ โดยก่อนที่พระมหาอุปราชาจะไปรบ พระเจ้านันทบุเรงนั้นได้ให้โอวาทแปดประการแก่พระมหาอุปราชา ซึ่งมีดังนี้ หนึ่ง ให้เอาอกเอาใจทหาร สอง อย่าได้มีความขลาด สาม อย่าได้มีความโง่เขลาเบาความ สี่ ให้รู้จักกระบวนการทัพของข้าศึกและมีความเชี่ยวชาญ ห้า ให้รู้วิชาเกี่ยวกับการรบ หก รู้จักการตั้งค่ายทหาร เจ็ด รู้จักให้รางวัลแก่นายทัพ แปด รู้จักมีความภาคเพียร เมื่อฟังจบพระมหาอุปราชารับพรและทูลลาพระราชบิดา ขณะที่พระมหาอุปราชากำลังเคลื่อนทัพมาจนถึงตำบลพนมทวน ก็เกิดลมเวลัมพาพัดทำให้พระเศวตฉัตรหัก พระองค์ได้ทรงเรียกโหรมาทำนาย เหล่าโหรรู้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นลางร้าย แต่กลัวพระอาญาจึงทูลพระองค์จะปราบทัพไทยได้และอย่ากังวล แต่พระองค์ไม่เชื่อในคำทำนายที่โหรได้ทำนายไว้ และได้ทรงหวั่นไปแล้วว่าจะแพ้แก่อยุธยา ตัดมาทางอยุธยา พระนเรศวรทรงพระสุบินฝันว่าได้เกิดการปะทะต่อสู้กับจระเข้ตัวใหญ่ สุดท้ายพระองค์ได้ใช้พระแสงดาบฟันจระเข้จนตาย แล้วสายน้ำก็แห้งไป สามารถทำนายโดยพระโหราธิบดีได้ว่า พระสุบินครั้งนี้เกิดจากเทวดาสังหรณ์ โดยอธิบายต่อว่ากระแสน้ำในทิศตะวันตกก็เปรียบได้ดั่งกองทัพพม่า จระเข้คือพระมหาอุปราชา และสงครามครั้งนี้เป็นสงครามครั้งใหญ่ที่จะเกิดการรบบนหลังช้าง ส่วนที่พระองค์ชนะจระเข้ทำนายได้ว่า พระองค์จะชนะศัตรูด้วยพระแสงของง้าว การที่พระองค์ทรงลุยไปในกระแสน้ำ ทำนายได้ว่าพระองค์จะบุกเข้าไปในกองทัพข้าศึก จนข้าศึกเหล่านั้นแตกพ่ายไป หลังจากพระองค์และสมเด็จพระเอกาทศรสได้เสด็จไปบริเวณเกยทรงช้างเพื่อรอฤกษ์ และขณะนั้นเอง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุขนาดเท่าผลส้มเกลี้ยงๆที่ลอยมาจากท้องฟ้าทิศใต้ แล้วเวียนทักษิณาวัตรสามรอบ รอบบริเวณกองทัพแล้วจึงวนไปทางทิศเหนือ สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสได้ทรงอธิษฐานให้พระบรมสารีริกธาตุบันดาลให้พระองค์มีชัยชนะเหนือเหล่าข้าศึก แล้วจึงเคลื่อนทัพออกไป ในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกากองทัพไทยที่เคลื่อนทัพจากหนองสาหร่ายมาถึงโคกเผ้าขาว และได้ปะทะกับกองทัพมอญที่นี่ ซึ่งได้เกิดการต่อสู้เป็นคู่ด้วยอาวุธชนิดเดียวกัน เกิดการเสียชีวิตจำนวนมาก สุดท้ายกองทัพมอญที่มีจำนวนมากกว่าได้เคลื่อนที่มาล้อมกองทัพไทย ทำให้กองทัพไทยต้องถอยออกมาก่อน ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสได้เตรียมกองทัพไว้พร้อมแล้ว สมเด็จพระนเรศวรได้ปรึกษากับแม่ทัพ โดยแม่ทัพทูลให้พระองค์เนี่ยส่งกองทัพไปต้านพม่า แต่พระองค์ทรงเห็นว่าจะเป็นการทำให้ทัพไทยแตกพ่ายอีกครั้ง จึงได้ข้อสรุปว่าให้กองทัพที่แตกพ่ายนั้นถอยทัพกลับมาเพื่อล่อลวงให้ข้าศึกยกทัพเข้ามา จากนั้นนำกองทัพไทยออกไปโจมตีแทน ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการได้รับชัยชนะได้อย่างไม่ยากนัก พระองค์จึงมีคำสั่งให้หมื่นทิพเสนาและหมื่นราชามาตย์ไปบอกให้ทัพหน้าเนี่ยรีบถอยทัพมา ส่วนพม่าที่ไม่รู้อุบายในครั้งนี้ก็ได้ลุกไล่เข้ามาตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ขณะกองทัพไทยกำลังรอฤกษ์ในการเคลื่อนทัพก็ได้ปรากฏเมฆลอยอยู่เหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แต่หลังจากนั้นท้องฟ้าก็กลับมาเป็นปกติมีแสงอาทิตย์ส่องลงมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นนิมิตที่บ่งบอกถึงความโชคดี หลังจากนั้นสมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เคลื่อนทัพลูกเกดนาคตามที่ได้กล่าวไว้ในตำราพิชัยสงคราม และได้เกิดการประทะกับทัพของฝ่ายพม่า บังเอิญว่าพระเจ้าชยานุภาพและเจ้าพระยาปราบไตรจักรได้ยินเสียงฆ้อง เสียงกลอง เสียงปืน จึงได้วิ่งเข้าไปใกล้กับกองทัพหน้า ทำให้ข้าศึกมีเพียงกลางช้างและควานช้างจำนวนสี่คนที่ตามเสด็จได้ทัน โดยช้างทรงได้แทงช้างของข้าศึกทำให้ทหารพม่าเสียชีวิตไปมากมาย ทหารพม่าได้พยายามยิงปืนแต่ไม่สามารถทำอันตรายช้างทรงได้ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นได้มีฝุ่นจำนวนมากทำให้วิสัยทัศน์ไม่ดีมองเห็นไม่สะดวก พระนเรศวรได้ตรัสแก่เหล่าเทวดาว่าที่ท่านเหล่านั้นทำให้พระองค์ได้มาประสูติได้เนื่องจากให้พระองค์เป็นกษัตริย์และบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง และเพราะอะไรท่านเหล่านั้นจึงไม่ทำให้ท้องฟ้าสว่างเพื่อให้เห็นข้าศึก หลังจากที่ฟ้าสว่างขึ้นฝุ่นตลบอบอวนได้หายไป พระเจ้าเอกาทศรสกับพระนเรศวรได้ทรงเห็นว่าพระมหาอุปราชาถูกล้อมอยู่ จึงได้บังคับช้างตนไปหาพระมหาอุปราชาเพื่อชวนทำยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงเชิญพระมหาอุปราชามาทำศึกร่วมกันโดยเริ่มจากการกล่าวถึงพระเดชานุภาพ และเชิญมาทำการรบบนคอช้างร่วมกัน หลังจากที่ได้ตรัสเสร็จแล้ว พระมหาอุปราชาได้เกิดขัตติยมานะ แล้วได้นำช้างเข้าสู้รบ จากนั้นพระมหาอุปราชได้งื้อพระแสงของง้าวเพื่อที่จะฟันและสมเด็จพระนเรศวรก็ทรงหลบได้ เมื่อช้างทรงของพระนเรศวรได้โถมตัวเข้าหาช้างของพระมหาอุปราชา ช้างทรงของพระมหาอุปราชาอยู่ด้านล่าง และได้ใช้งาทำให้ช้างทรงของพระนเรศวรแหงนหน้าขึ้น จากนั้นพระมหาอุปราชได้งื้อพระแสงของง้าวเพื่อที่จะฟันและสมเด็จพระนเรศวรทรงหลบได้ ต่อจากนั้นช้างทรงพระนเรศวรได้อยู่ด้านล่าง จึงใช้งาทำให้ช้างของพระมหาอุปราชหงายหลัง และในจังหวะนั้นเอง สมเด็จพระนเรศวรได้ใช้พระแสงของง้าฟันที่พระอังสะขวาของพระมหาอุปราชาจนขาดสะพายแล่ง พระวรกายของพระมหาอุปราชาได้เอนลงมาซบบนคอช้าง ส่วนกองทัพไทยที่ตามมาถึงทีหลังได้ฆ่าทหารพม่าและทหารบางส่วนได้หนีเข้าป่าไป จากนั้นพระองค์ได้ยกทัพกลับมาที่กรุงศรีอยุธยา แล้วได้พระราชทานความชอบและบำเหน็จเงิน ทอง ทาสเชลย แก่พระยารามราฆพผู้เป็นกลางช้างของพระสมเด็จพระนเรศวร และขุนศรีคชคงผู้เป็นควานช้างของสมเด็จพระเอกาทศรส หลังจากที่ทำสงครามเสร็จสิ้นแล้ว ได้ทรงมีพระบัญชาให้สร้างสถูปบริเวณที่พระองค์ได้ทำยุทธหัตถีที่ตำบลระพังกรุ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในการทำสงครามครั้งนี้ และได้ส่งเจ้าเมืองมะล่วนและควานช้างไปแจ้งข่าวพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวรรณคดีเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ